ชาวเน็ตแห่ชื่นชมกับคำพูดของน้องเรซซิ่งลูกชายคนเก่งของแม่แพทณปภาเมื่อช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาแพทณปภา พีชานนท์และน้องเรซซิ่งได้ไลฟ์สดผ่านทาง ติ๊กต็อก โดยแม่แพทณปภาได้ถามพ่อพีชานนท์ว่าสเปคของคุณเป็นแบบไหนทางด้านพีชานนท์นั้นได้ตอบว่าเป็นแบบนี้เลยพร้อมกับชี้นิ้วไปทางแม่แพทณปภาทางด้านแม่แพทจึงได้บอกว่าไม่ต้องตอบอวยขอให้ตอบตามความจริงพีชานนท์จึงได้ตอบอีกครั้งว่าชอบคนสวยชอบคนมีอายุมากกว่าชอบคนขยันและแฟนคลับก็ได้ถามถึงสเปคของแม่แพทณปภาทางด้านแม่แพทจึงได้บอกว่าแม่ไม่มีสเปคแล้วถ้าพูดถึงแต่ก่อนตอนสาวๆสเปคแม่คือผู้ชายขาวตี๋แพ้ผู้ชายขาวตี๋น้องเรซซิ่งจึงได้พูดเสริมขึ้นว่าแบบปะป๊าหรอแม่แพทจึงได้ตอบว่าใช่แบบปะป๊าน้องเรซซิ่งจึงได้ถามต่ออีกว่าแล้วพ่อล่ะแม่แพทจึงได้ตอบไปอีกว่าพอเราแก่ขึ้นสเปคก็ไม่มีแล้วขอแค่เป็นคนแบบน้องเรซซิ่งก็ได้พูดประโยคที่หลายคนประทับใจแบบสุดๆคือเป็นคนที่ดีจากนั้นแม่แพทได้ฟังก็ยิ้มเป็นปลื้มแบบสุดๆเลยค่ะพร้อมกับพูดทิ้งท้ายไว้ว่าสเปคก็คือสเปคแต่คนที่ใช่ก็ไม่ค่อยตรงสเปคชาวเน็ตต่างเข้ามาชื่นชมกันใหญ่เมื่อได้ยินน้องเรซซิ่งพูดแบบนี้ค่ะเช่นเรซซิ่งแคร์พ่อพีมากนะดูออกสังเกตมาหลายครั้งแล้วว่าเวลาที่เฮียเรซอวยพ่อพีแม่แพทจะแอบยิ้มภูมิใจนะเรซลูกหนูเข้าใจพูดน่ารักจังแล้วพ่อพีล่ะเรซฉลาดมากเป็นคนที่ดีเป็นคนที่เข้ากับเฮียเรสได้แม่ก็ดีใจแล้วพีรักเรสมากไม่แปลกที่เรสจะรักพีมากเหมือนกันพ่อพีน่ารักซึ้งกับคำพูดเรสจังขอแค่แม่เจอคนที่ดีก็พอแล้วเป็นต้นค่ะ
เนี่ยก่อนมีลูกเนี่ยสเปคก็คือจะชอบแบบ ผู้ชายขาวตี๋แพ้ผู้ชายขาวตี๋
แบบแบบแบบพ่อเหรอ
แบบใคร
แบบป๊าป๊าเหรอ
แบบป๊าป๊าใช่ ตอนสาวๆ
แบบพ่อ
ก็เนี่ยพอเราแก่ขึ้นเนี่ยเราก็ไม่มีสเปคละขาวตี๋ไม่เป็นไรขอเป็นคนแบบ
คนที่ดี
แล้วตอนสมัยก่อนนะถ้าถ้าเราเจอกันเร็วกว่านี้เนี่ยมันคือสิ่งที่เราเจอกันเวลาเนี้ยถูกแล้วพอเราเจอกันก่อนหน้านี้
ไม่ได้เขาเด็ก
เราจะไม่เราจะไม่ได้เลยเราจะไม่คุยกันเลยแพทจะไม่คุยกับพีเลยเพราะ
อืม เด็ก
ใช่สมัยก่อนเขาชอบคนแก่กว่าแก่กว่าแบบ
อืม แล้วผมตีพอยังครับเนี่ย
นะอืมตาคุณตีมากเลย